กิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วยที่ ยี่สิบสี่ สิ่งของเครื่องใช้ เรื่องที่ สาม สนุกขุด สนุกกลบ
ทางการเกษตรน่ารู้ เครื่องมือเกษตร หมายถึง อุปกรณ์ที่สร้างขึ้นเพื่อช่วยทุ่นแรงและอำนวยความสะดวกในการทำงาน เครื่องมือเกษตรที่ดีควรมีลักษณะเหมาะสมกับประเภทของงานนั้นๆ และอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน ช่วยให้ทำการเกษตรมีประสิทธิภาพดี ทำได้รวดเร็ว และได้ผลดียิ่งขึ้น ประเภทของเครื่องมือเกษตร แบ่งออกเป็นสองประเภทคือ หนึ่ง เครื่องมือที่ใช้กับงานดิน สอง เครื่องมือที่ใช้เกี่ยวกับพืช เครื่องมือที่ใช้กับงานดิน จอบ การใช้งาน ใช้สำหรับขุดดิน ถากหญ้า ขุดแปลง หรือใช้สำหรับขุดหลุมใหญ่ๆ กรณีที่ใช้เสียม อาจจะทำให้ล่าช้าหรือไม่สามารถจะใช้เสียมขุดได้ เพราะดินแข็งเกินไป การทำความสะอาดและการเก็บรักษา หลังจากใช้งานแล้วควรทำความสะอาดและใช้ผ้าเช็ดให้แห้ง ทาน้ำมันกันสนิมและเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย เสียม การใช้งาน ใช้สำหรับขุดหลุมปลูกต้นไม้ ส่วนมากนิยมใช้ขุดหลุมขนาดเล็ก หรือใช้ในบริเวณแคบที่ไม่สามารถจะใช้จอบได้ การทำความสะอาดและการเก็บรักษา ภายหลังการใช้งาน ควรทำความสะอาดแล้วเช็ดให้แห้ง ทาน้ำมันกันสนิมและเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย พลั่ว การใช้งานของพลั่ว ใช้สำหรับตักดิน ปุ๋ย หรือทราย ส่วนพลั่วขุด ใช้สำหรับขุดหลุมหรือขุดดิน เพื่อนำดินไปตากแดดฆ่าเชื้อ ช้อนปลูก การใช้งาน ใช้สำหรับขุดย้ายต้นกล้าไปปลูก ขุดหลุมปลูก หรือใช้ขุดและตักต้นกล้า เพื่อนำไปปลูกในหลุมที่เตรียมไว้ การทำความสะอาดและการเก็บรักษา ภายหลังการใช้ควรล้างทำความสะอาด เช็ดให้แห้ง ทาน้ำมันกันสนิมและเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย ส้อมพรวน การใช้งาน ใช้สำหรับพรวนดินรอบๆต้นพืช ไม่ควรใช้พรวนในดินที่แข็งเพราะจะหักและงอง่าย คราด การใช้งาน ใช้สำหรับย่อยดินและเก็บเศษหญ้า แต่งแปลงปลูก หลังจากใช้แล้วล้างทำความสะอาด และใช้ผ้าเช็ดให้แห้ง ทาน้ำมันกันสนิม แล้วเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย ปุ้งกี๋ ปุ้งกี๋ เป็นอุปกรณ์สำหรับขนดิน ปุ๋ย เศษวัชพืช และขยะต่างๆ ควรเลือกที่มีน้ำหนักเบาและง่ายต่อการขนย้าย เครื่องมือเครื่องใช้เกี่ยวกับพืช กรรไกรดายหญ้า การใช้ ใช้สำหรับตัดหญ้าหรือตกแต่งรั้วต้นไม้หรือต้นหญ้าในสนามที่มีมุมแคบ การทำความสะอาดและเก็บรักษา ภายหลังการใช้ควรล้างทำความสะอาดเช็ดให้แห้ง ทาน้ำมันกันสนิม หยอดน้ำมัน เก็บเข้าที่ โดยการแขวนเอาไว้ กรรไกรตัดกิ่ง กรรไกรตัดกิ่ง ใช้สำหรับตัดแต่งกิ่งไม้ขนาดเล็ก ตัดใบพืชที่แห้ง เป็นโรค ตัดแต่งต้นไม้ที่มีใบหนาเกินไป เมื่อใช้แล้วควรเช็ดทำความสะอาด แล้วทาด้วยน้ำมันเพื่อป้องกันสนิม และหยอดน้ำมันสปริงที่ขากรรไกร แล้วเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย บัวรดน้ำ การใช้งาน ในการรดน้ำ เหมาะกับต้นกล้าหรือต้นไม้ที่มีขนาดเล็ก ลำต้นอ่อน น้ำที่ออกมาจากฝักบัวจะเป็นสายขนาดเล็ก ช่วยให้น้ำกับพืชได้ทั่วถึง และต้นไม้ไม่บอบช้ำ เมื่อใช้แล้วควรล้างทำความสะอาด เก็บเศษหญ้าออกจากบัวรดน้ำ เพื่อไม่ให้อุดตันฝักบัว เมื่อนำไปรดน้ำครั้งต่อๆไป
ค่ะเด็กๆ เรามาพบกันที่แบบฝึกหัดเล่มร่องรอยหน้าที่ ยี่สิบ นะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆนับจำนวนภาพอุปกรณ์ในการทำสวนที่สภาพดี แล้วขีดกากบาททับตัวเลขคำตอบที่ถูกต้อง อ่ะเด็กๆมาดูข้อหนึ่งนะคะ เขาให้เด็กๆนับจำนวนอุปกรณ์ทำสวนที่สภาพดี ข้อหนึ่งจะเป็นช้อนปลูกนะคะช้อนปลูกที่สภาพดีก็คือที่ไม่หักที่เราสามารถเอาไปใช้ได้ ส่วนในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ มันหักแล้วเราใช้ไม่ได้เราจะไม่นับนะคะ เราจะนับที่มันใช้ได้ตรงนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวเริ่มนับไปพร้อมกับคุณครูนะคะ ว่ามีช้อนปลูกกี่คัน เริ่ม หนึ่ง สอง สาม มีสามคัน มีสามคัน เด็กๆก็มาดูซิเลขสามอยู่ไหนอ่าอันนี้เลขสามนะคะ เด็กๆเด็กๆก็ขีดเลย ส่วนอันนี้เลขสี่นะคะ ไม่ใช่นะคะ ช้อนปลูกมีสามคัน ต่อไปข้อสอง ส้อมพรวน ส้อมพรวน เรามานับส้อมพรวนดินนะคะ ว่ามีส้อมพรวนดินกี่คัน เอาเริ่ม หนึ่ง สอง สาม มีสามคัน มีสามคัน เลขสามอยู่ไหนนะคะ เด็กๆ เด็กๆลองตอบสิ อ่าเลขสามอยู่นี่เอง อันนี้เลขห้านะคะ ไม่ใช่เลขสามนะ ต่อไปข้อสามจอบ จอบเอาไว้ขุดดินนะคะ ขุดดินเพื่อปลูกต้นไม้ต้นใหญ่ๆนะคะ หรือดินที่แข็งๆเราจะใช้จอบนะคะ เรามีเรามานับกันว่ามีจอบกี่เล่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ มีจอบสี่เล่ม มีจอบสี่เล่ม เด็กๆก็ขีดทับเลขสี่ก็คือเลขสี่เลขนี้นั่นเองค่ะ ค่ะแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เขาให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพเงากับเครื่องมือทำสวน เด็กๆก็มาดู รูปแรกนะคะ จะเป็นรูปจอบ รูปที่สองเสียม รูปที่สามช้อนปลูก รูปที่สี่คาด จอบนะคะ เอาไว้ขุดดิน ขุดหลุม เพื่อปลูกต้นไม้ เสียมนะคะ เอาไว้ขุดเหมือนกันนะคะ แต่จะขุดที่เป็นลักษณะต้นเล็กนะคะ ก็คือหรือดินนิ่มนะคะ เด็กๆ ช้อนปลูก ช้อนปลูกเราก็จะไว้ขุดดิน ขุดหลุม เพื่อปลูกต้นไม้ต้นเล็กๆนะคะ หรือปลูกต้นไม้ในกระถางนั่นเอง ส่วนคาดนะคะ เราจะนำไว้คาดหญ้านะคะอ่าคาดหญ้า เวลาเราถางหญ้าเสร็จแล้วตามโคนต้นไม้นะคะ เราก็จะคาดหญ้าเพื่อนำหญ้าไปทิ้งนะคะ อ่ะ ทีนี้เราจะมาจับคู่ภาพนะคะ ภาพนี้นะคะ มีซี่ซี่ตรงปลายแบบนี้นะคะ เด็กๆก็มาดูว่าซี่ซี่แบบนี้ นี่มีฟันปลาแบบนี้เลย ซี่ซี่แบบนี้นะคะ เหมือนรูปไหนคะ มีที่จับยาวๆ และมีซี่ซี่เหมือนฟันเลย เด็กๆก็ดูซิ รูปนี้เหมือนไหมคะ รูปนี้มีซี่หยักๆแบบนี้ไหม อ่า ไม่มี รูปนี้มีไหมคะ ไม่มี รูปนี้มีไหมคะ ไม่มี ส่วนรูปนี้ล่ะคะ อ่า มีซี่ๆเหมือนฟันเหมือนกันเลย แล้วก็มีด้านจับยาวๆเหมือนกันด้วย เด็กๆก็ลากเส้นไปหาเลยค่ะ ส่วนอีกสามรูปนะคะ เด็กๆลองฝึกทำเองนะคะ
ค่ะเด็กๆ ในหน้านี้นะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆดูภาพ และอ่านออกเสียงคำศัพท์ แล้วโยงเส้นจับคู่ ภาพอักษรที่สัมพันธ์กัน เด็กคะในหน้านี้นะคะ เป็นภาพของเด็กผู้ชายกำลังขุดอ่าขุดดินกำลังจะปลูกต้นไม้นะคะ และยังมีสัตว์อีกก็คือกระต่าย และอะไรคะ นกนั่นเอง ในหน้านี้นะคะเด็กๆมีคำศัพท์อยู่ทั้งหมดสี่คำ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะอ่านคำศัพท์แต่ละคำให้เด็กๆฟังก่อนนะคะคำแรก S seed เมล็ด S seed เมล็ด D D I G dig ขุด dig ขุด คำต่อไปนะคะ R rabbit กระต่าย rabbit กระต่าย U R up ขึ้น up ขึ้น อ่า ภาพนี้นะคะก็มีคำศัพท์ทั้งหมดสี่คำก็คือคำว่า seed แปลว่าเมล็ด อ่าคำนี้นะคะคือคำว่าเมล็ด ต่อไป dig dig ขุด เด็กผู้ชายกำลังขุดอยู่เลย คำต่อไปคือคำว่า dig แปลว่าขุดนะคะ และคำต่อไป rabbit กระต่าย คำนี้คือคำว่า rabbit กระต่าย และคำสุดท้าย up ขึ้น ภาพที่เป็นลูกศรชี้ขึ้นนะคะ เด็กๆดูด้านล่างมีตัวอักษรภาษาอังกฤษอยู่ทั้งหมดสี่ตัว ก็คือ ตัว S ตัว D ตัว U และตัว R ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพคำศัพท์กับรูปภาพที่สัมพันธ์กัน อ่ะ คำแรกตัว S S เด็กๆดู ตัวอักษรภาษาอังกฤษสีแดงด้านหน้านะคะ ตัวภาพไหนที่มีตัว S คะ อ่าภาพเมล็ดนั่นเอง เด็กๆดูคำว่า seed มีตัว S อ่าแปลว่าเมล็ด เราก็โยงภาพตัว S ไปที่ภาพเมล็ดเลย แบบนี้นะคะ ต่อไป ตัว D D D เด็กๆดูตัว D คือตัวไหนคะ อ่าตัวนี้นั่นเอง ตัวนี้อ่านว่า dig ขุด เด็กๆดูสิคะภาพไหนเป็นภาพเด็กผู้ชายกำลังขุด อ่าเราก็โยงจากตัว D มาหาเด็กผู้ชายที่กำลังขุดเลย ต่อไป U เด็กๆดูค่ะคำไหนที่มีตัว U อ่าตัวนี้นั่นเองตัว U up แปลว่าขึ้น เราก็โยงเส้นจากตัว U ไปหาลูกศรที่กำลังชี้ขึ้น ต่อไปคำสุดท้ายตัว R อ่าตัว R rabbit กระต่าย เราก็โยงจากตัว R ไปหารูปภาพกระต่ายเลยค่ะเด็กๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ